เต็ด มาแล้วครับ ตัวที่
พี่เรื่อยๆพี่แรกมันแรงอยู่
ตัวนี้ตัวที่สี่ครับ แต่หลุดไปนักหลายตัวอยู่
เท่าไหร่พี่สามป่ะ
โอ้ย ปลากัดสามที่ลองดูตัวนี้ครับ ตัวที่สามจะอยู่หรือเปล่า
หักหางหน้าดู
เอ้ยเอา กดด้วยหยุด
เบรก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 พอไหลอยู่นะพี่
พอไหลครับ
เรื่อยๆครับเดี๋ยวโฉบปากมันบางครับ
โอ้ย
หน้าหงาย
ยอด วันนี้ตายแบงค์พามาเปิดซิง โอ้
ไม่มีเนี่ยไลฟ์สด
ฮะ อ๋อจะไลฟ์สดด้วย โอ้โห จิกมือแตกเลยวะไลฟ์สด
ใช่ ทำมากินดิ
อ๋อทำมากิน ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ขาวมาแล้ว
ไหนเอ่ยขาวอยู่ไหน
ได้สวยครับ
มาแล้ว
ครับ
มาแล้ว ล็อกครับล็อกครับ
โอ้ใสสวยเอาตัว